สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมคอนโดมิเนียมในงบประมาณไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท กับโครงการโชคธนชัยค่ะ โครงการแห่งนี้ตั้งอยู่ที่แขวงและเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งห้องค่ะที่น่าสนใจเพราะว่างบประมาณจำกัดก็เป็นเจ้าของได้เพียงแค่หลักแสนเท่านั้นค่ะ และในห้องนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ ห้องที่วันนี้เราพามาชมกันนะคะ ห้องนี้ค่ะจะอยู่ห้องเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ที่ชั้น เจ็ด ค่ะสำหรับภายในห้องนะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่หก ตารางเมตรด้วยกันค่ะ ในห้องนะคะก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย มีหนึ่งห้องนอนค่ะนะคะ แล้วก็เขาจะมีกั้นส่วนพื้นที่เป็นห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกไว้ให้ด้วยค่ะ ด้านในของตัวห้องนะคะ บริเวณโซนแรกค่ะที่เราเปิดประตูเข้ามาเราจะเจอกับมุมรับแขกก่อนเลยค่ะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อีกมากมายเลยค่ะ ส่วนถัดเข้ามาด้านในค่ะจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องนอน ห้องนอนที่นี่นะคะก็จะมีพื้นที่กว้างติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็บริเวณโซนของห้องนอนค่ะจะติดกับระเบียงห้องนะคะ แล้วก็ติดกับห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่จะมีหนึ่งห้องด้วยกันค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และที่ติดกันเลยค่ะ เขาจะมีวางเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้อยู่แล้ว สามารถอุ่นอาหารทำกับข้าวได้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการโชคธนชัยคอนโดมิเนียม โดยเริ่มต้นจากถนนรามคำแหง โดยขับตรงไปตามถนนรามคำแหงประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมีนพัฒนา ขับตรงไปบนถนนมีนพัฒนาประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเสรีไทย ขับตรงไปบนถนนเสรีไทยอีก หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสีหบุรานุกิจ ขับตรงไปบนถนนสีหบุรานุกิจประมาณ แปดร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสีหบุรานุกิจ เก้า ขับตรงไปบนซอยสีหบุรานุกิจ เก้า อีก สองร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องวันนี้ที่โบพาไปชมกันนะคะ ในงบประมาณไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่านช่องทางแชท Facebook J Asset Management หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของเราค่ะ ที่เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยกับแอปพลิเคชันบ้านๆ ซึ่งแอปนี้นะคะ เราได้รวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากกว่า สองพัน รายการ ทั้งโครงการบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ